ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่แปดร้อยสิบ ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ตื่นจากการหลับ แต่การตื่นที่สำคัญสูงสุดก็คือ ตื่นจากกิเลสอกุศลนานาประการ นั้นก็คือเข้าเฝ้าพระศาสดา ด้วยการกล่าวนอบน้อมและสมาทานถึงสรณคมและกุศลศีลนะคะ เป็นบาทฐานจากโลกิยะเพื่อก้าวไปสู่โลกุตตระค่ะ เรามาร่วมกันศึกษาในปริยัติสัจธรรม เพื่อก้าวไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องถูกตรงตามพระธรรมคำสอนนะคะ จะได้ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานได้ ค่ะ ขณะนี้เราได้ศึกษาในเรื่องของรูป โดยสมุฏฐานสี่สมุฏฐานนะคะ ซึ่งนั้นก็หมายถึงว่า ทำให้เราเห็นได้ชัดว่าธรรมะทั้งหลายนั้นเกิดด้วยเหตุปัจจัย จึงเป็นเรื่องที่ทำให้เข้าใจถูกใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไปเห็นผิดว่าเกิดเองลอยๆ ข้ามพ้นความสงสัย และข้ามพ้นมิจฉาทิฏฐิที่เป็นอุจเฉททิฏฐิได้ใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็มาศึกษาในเรื่องของการประมวลรูปตามสมุฏฐานต่างๆ เพื่อให้เห็นได้ชัดขึ้น เป็นความชำนาญในการที่จะจดจำเพื่อน้อมนำไปพิจารณา เมื่อประมวลรูปตามสมุฏฐานเข้าด้วยกันแล้ว จะเห็นได้ว่าประกอบด้วย หนึ่ง เอกสมุฏฐานิกรูป หรือเอกชรูป คือรูปที่เกิดจากสมุฏฐานอย่างเดียว มี สิบเอ็ด รูป ได้แก่ อินทรียรูปแปด หทัยรูปหนึ่ง รวมเก้ารูป ซึ่งเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานแต่เพียงอย่างเดียว นะคะ จำได้นะคะ อินทรียรูปเก้ารูปนั้นได้แก่อะไรบ้าง ทบทวน ได้แก่ปสาทรูปห้า ภาวะรูปสอง ชีวิตรูปหนึ่ง หทัยรูปอีกหนึ่งนะคะ ซึ่งการที่เกิดจากกรรมนั้น กรรมของแต่ละคน แม้จะเป็นกุศลกรรมนะคะ ก็แตกต่างกันโดยญาณสัมปยุตบ้าง วิปยุตบ้าง เป็นอสังขาริกบ้าง เป็นสสังขาริกบ้าง รวมทั้งในฝ่ายอกุศล แม้จะเป็นอเหตุกะนะคะ ก็ตาม แต่สิ่งเหล่านั้นเกิดจากกรรมที่แตกต่างกันออกไป อาจจะเป็นกรรมจากปาณาติบาต จากอทินนาทาน เป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่ว่ารูปเหล่านั้นจึงมีความแตกต่างด้วยอำนาจกรรมที่เป็นไปนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตา ผิวพรรณ เป็นต้น ซึ่งการมีชีวิตอยู่ก็ยาวสั้นแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เพราะชีวิตรูปที่ได้มาจากกรรมต่างๆนั้นก็ย่อมแตกต่างกันออกไปค่ะ ก็คือกายวิญญัติรูปหนึ่ง วจีวิญญัติรูปหนึ่ง รวมสองรูปนี้เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานแต่อย่างเดียวนะคะ ด้วยเหตุนี้ในเอกสมุฏฐานิกรูป หรือเอกชรูปนั้น อันเป็นรูปที่เกิดจากสมุฏฐานเพียงอย่างเดียว จึงมีสองประการคือเกิดจากกรรมกับเกิดจากจิตนะคะ รวมเป็นทั้งหมด สิบเอ็ด รูป สอง ทวิสมุฏฐานิกรูป หรือทวิชรูป คือรูปที่เกิดจากสมุฏฐานสองอย่าง หรือสองสมุฏฐาน อันมีหนึ่งรูปได้แก่ ตอบได้หรือเปล่าคะ สัทธรูปก็คือเสียงนั้นเองนะคะ ซึ่งเกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานหนึ่ง เกิดจากอุตุเป็นอีกสมุฏฐานหนึ่ง รวมแล้วได้สองสมุฏฐานนะคะ จึงมีอยู่เพียงรูปเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เป็นทวิชรูปคือเกิดจากสองสมุฏฐานค่ะ สาม ติสมุฏฐานิกรูป หรือติชรูป คือรูปที่เกิดจากสมุฏฐานสามอย่าง มีสามรูปได้แก่ วิการรูปสาม เกิดจากจิต หรืออุตุ หรืออาหารเป็นสมุฏฐานก็ได้นะคะ พอจำได้ไหมคะ ในวิการรูปสาม คือลหุตารูป ความเบา มุทุตารูป ความอ่อน กัมมัญญตารูป ความควรแก่การงานนะคะ ซึ่งสมุฏฐานที่ไม่เกี่ยวคืออะไรคะ กรรม เพราะกรรมเหล่านั้นเป็นกรรมที่ดับไปแล้ว จะมาทำให้เบาอ่อนควรแก่การงานไม่ได้นะคะ เพียงแต่เป็นเหตุให้เกิดรูปนั้นๆเท่านั้นเอง ฉะนั้นวิการรูปสามจึงเกิดจาก จิต อุตุ และก็อาหาร เป็นไปในขณะปัจจุบันที่ดำรงชีวิตค่ะ ในข้อสี่คือจตุสมุฏฐานิกรูป หรือจตุชรูป คือรูปที่เกิดจากสมุฏฐานทั้งสี่ มีเก้ารูป ได้แก่ อวินิโพครูปแปด รวมกับปริเฉทรูปอีกหนึ่ง เป็นเก้า ซึ่งเกิดทั้งจากกรรม จิต อุตุ และอาหาร อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่ารูปแต่ละรูปที่เกิดมานั้นจะต้องอยู่แยกกัน โดยมีปริเฉทรูปนั่นเอง เป็นตัวทำให้รูปแต่ละรูปแยกกันค่ะ ข้อห้า นักกุโตจิสมุฏฐานิกรูป หรือนักกุโตจิรูป คือรูปที่ไม่ได้เกิดจากสมุฏฐานใดๆเลยทั้งนั้น มีสี่รูป ได้แก่ ลักขณะรูปสี่ อุปัจจยรูปหนึ่ง สันตติรูปหนึ่ง ชรตารูปหนึ่ง อนิจจตารูปหนึ่ง ไม่ได้เกิดจากกรรม จิต อุตุ อาหารอย่างใดเลย คราวนี้เรามาร่วมกันสรุปสมุฏฐานิกรูปกันนะคะ ให้ทำช่องทั้งหมดห้าช่อง ช่องแรกเป็นชื่อของรูปต่างๆใน ยี่สิบแปด รูป ช่องที่สองเขียนว่ากรรม ช่องที่สามจิต ช่องที่สี่อุตุ ช่องที่ห้าอาหาร ก็คือช่องแรกเป็นชื่อของรูปต่างๆ อีกสี่ช่องก็คือสมุฏฐานของรูป ซึ่งมีอยู่สี่สมุฏฐาน เมื่อเราทำช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำเป็นการบ้านนะคะ ชื่อแรก มหาภูตรูปสี่ ลองเช็คลงไปดูนะคะว่ามหาภูตรูปสี่นั้นเกิดจากสมุฏฐานใดบ้าง สอง ปสาทรูปห้า ก็ลองเช็คดูว่าเกิดจากสมุฏฐานใด ข้อสาม โคจรรูปสาม ข้อสี่ สัทธรูปหนึ่ง ข้อห้า ภาวะรูปสอง ข้อหก หทัยรูปหนึ่ง ข้อเจ็ด ชีวิตรูปหนึ่ง ข้อแปด อาหารรูปหนึ่ง ข้อเก้า ปริเฉทรูปหนึ่ง ข้อสิบ วิญญัตติรูปสอง ข้อสิบเอ็ด วิกาลรูปสาม ข้อสิบสอง คือลักษณะรูปสี่ รวม ยี่สิบแปด รูปนะคะ แล้วก็ลองใส่ดูว่าแต่ละช่องนั้นมีรูปที่เกิดจากกรรมเท่าไหร่ จิตเท่าไหร่ อุตุเท่าไหร่ อาหารเท่าไหร่ ซึ่งถ้าจำได้จากคราวก่อนนั้นก็จะเขียนลงไปได้ แต่คงไม่แปลกใจนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมมันนับไปนับมารูปที่เกิดจากกรรมจิตอุตุอาหารเกิน ยี่สิบแปด ก็เพราะรูปบางรูปนั้นเกิดได้หลายสมุฏฐานนะคะ เมื่อเราทำตารางได้แล้ว เราก็จะเห็นได้ชัดนะคะ ว่ารูปที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานอย่างเดียว มีกี่รูป รูปที่มีจิตเป็นสมุฏฐานอย่างเดียว มีกี่รูป รูปที่มีสองสมุฏฐาน มีกี่รูป รูปที่มีสามสมุฏฐาน และรูปที่มีสี่สมุฏฐาน มีกี่รูป ส่วนรูปที่ไม่มีสมุฏฐานใดนั้นก็มีอยู่นะคะ มนุษย์ เทวดา และสัตว์เดรัจฉาน รวมถึงสัตว์อบาย ที่มีรูปร่างขึ้นมาได้ ก็เพราะมีกัมมัชรูปเป็นพื้นฐานก่อน จึงมีอุตุชรูปรักษาไว้ไม่ให้เน่าเปื่อยไป เพราะมีอาหารรัชรูปหล่อเลี้ยง ให้เจริญเติบโตดำรงคงอยู่ได้ ขันธ์ที่เกิดมาเพราะกรรมจะทรงอยู่ได้ก็ด้วยมีอาหารค้ำชูไว้ ก็หมายความว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดมาด้วยกรรม แต่ดำรงคงอยู่ได้ด้วยอาหาร ครั้นเมื่อถึงแก่ความตาย กัมมชรูปและอาหารชรูป ก็ดับหมดสิ้นตามไปด้วย แต่อุตุชรูปยังคงปรากฏแก่ซากนั้นตลอดไป ส่วนจิตตชรูปนั้นต้องอาศัยกัมมชรูป อุตุชรูป และอาหารชรูปทั้งสามนี้เป็นที่ตั้ง จึงจะเกิดได้ หมายความว่าจิตตชรูปต้องอาศัยรูปร่างกายของสัตว์ที่มีวิญญาณเกิดขึ้น ถ้าไม่มีรูปร่างกายแล้ว จิตตชรูปก็เกิดไม่ได้ จำได้ใช่ไหมคะ จิตตชรูปสามัญเกิดจากจิตเจ็ดสิบห้าดวง เช่น ลมหายใจ การเต้นของหัวใจเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเกิดโดยอาศัยรูปที่เกิดจากกรรมใช่ไหมคะ ต้องมีโพรงจมูก มีปอด มีหัวใจเหล่านี้จึงจะทำให้รูปที่เป็นจิตตชรูปสามัญเหล่านี้เกิดได้ ส่วนอิริยาบถต่างๆก็ต้องอาศัยรูปกายต่างๆใช่ไหมคะ จึงจะทำให้เกิดอิริยาบถนั่งเดินยืนเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งนั้นก็คือรูปที่เกิดจากกรรมต้องบริบูรณ์จึงทำอิริยาบถได้ และที่สำคัญถ้าไม่มีอาหารเป็นไงคะ ทำอิริยาบถต่างๆได้ไหม รวมทั้งถ้าไม่มีอุตุที่เหมาะสมจะทำกิจได้โดยสะดวกไหม สมมุติว่าเย็นจัดมากๆ น้ำแข็ง แล้วกายนี้ไม่ได้มีอุปกรณ์ให้ความอบอุ่นใดเลย ถามว่าจะเคลื่อนไหวได้สะดวกไหม สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่เราเห็นได้ชัดนะคะว่าจิตตชรูปนั้นต้องอาศัยรูป ที่เหลืออีกสามอันประกอบด้วยรูปที่เกิดจากกรรม รูปที่เกิดจากอุตุ และรูปที่เกิดจากอาหาร ตอนนี้ก็เฉลยสรุปสมุฏฐานิกรูปจากตารางนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะคะ ลองเช็คดูซิว่าทำถูกหรือไม่นะคะ อันดับแรกคือมหาภูตรูปสี่มีกี่สมุฏฐานคะ ติ๊กถูกลงไปได้ทั้งสี่ช่องเลยใช่ไหมคะ เกิดจากกรรม จิต อุตุ และก็อาหารก็ได้ทุกสมุฏฐานเลย เพราะรูปนั้นต้องอาศัยมหาภูตรูปเสมอนะคะ จึงจะมีรูปเกิดขึ้นได้ ปสาทรูปห้า เช็คตรงไหนคะ ตรงกรรมแต่เพียงอย่างเดียว โคจรรูปสามล่ะคะ เช็คกี่ช่อง กรรม จิต อุตุ อาหาร แล้วก็สัทธรูปอีกหนึ่งละคะ เช็คตรงช่องไหนบ้าง ตรงจิตกับอุตุใช่ไหมคะ ภาวะรูปสองละคะ ตรงกรรมแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ หัตถยรูปหนึ่งก็ตรงกรรม ชีวิตรูปหนึ่งก็ตรงกรรม เพราะชีวิตรูปรักษารูปที่เกิดจากกรรม เป็นอายุของสัตว์นั้นๆค่ะ อาหารรูปหนึ่งเกิดจากอะไรบ้างคะ กรรม จิต อุตุ และก็อาหารค่ะ เพราะโอชาเป็นตัวที่เท่าไหร่ของอวินิโพครูปแปดคะ ตัวที่แปดนะคะ คือโอชา จำได้ใช่ไหมคะ อวินิโพครูปประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ สี กลิ่น รส และก็โอชา อยู่ในลำดับที่แปด ซึ่งรูปทุกรูปไม่ว่าจะเกิดจากสมุฏฐานใดก็ตามนะคะ ต้องมีอย่างน้อยอวินิโพครูปแปดค่ะ นั้นอาหารรูปหนึ่งจึงต้องเกิดจากทุกสมุฏฐาน วิญญัตติรูปสองเกิดจากอะไรคะ เกิดจากจิตแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกายวิญญัตกับวจีวิญญัต วิการรูปสามเกิดจากอะไรคะ เว้นกรรมค่ะ นอกนั้นก็เกิดจากจิตอุตุและก็อาหาร ลักษณะรูปสี่ละคะ ก็ต้องตอบว่าไม่มีสมุฏฐานให้เกิดใช่ไหมคะ ลักษณะรูปคือรูปที่แสดงความเกิดขึ้นให้ปรากฏ รูปที่แสดงความเจริญให้ปรากฏ รูปที่แสดงความเสื่อมให้ปรากฏ รูปที่แสดงความดับไปให้ปรากฏ มีสี่รูปคือ หนึ่ง รูปัสสะอุปัจจยะ ซึ่งแปลว่าความเกิดขึ้นของรูป สอง รูปัสสะสันตติ ความเจริญของรูป สาม รูปัสสะชรตา ความเสื่อมของรูป สี่ รูปัสสะอนิจจตา แปลว่าความแตกดับของรูป ทั้งสี่รูปที่กล่าวมานี้ชื่อว่าเป็นลักษณะรูป คือรูปที่มีกาลเวลาที่กำหนดในการชี้ขาด ธรรมะทั้งหลายอันบัณฑิตกำหนดรู้ได้ว่า ธรรมะเหล่านั้นเป็นสังคตะด้วยอาศัยรูปนี้ ฉะนั้นรูปที่เป็นเหตุแห่งการกำหนดรู้ได้นั้น ชื่อว่าลักษณะ สังคตธรรมนั้นมีสามคือ จิต เจตสิก และรูป เมื่อจิต เจตสิก และรูปถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัย ก็จะปรากฏให้รู้ว่ามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป ความที่ปรากฏให้รู้ได้ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี้แหละ เรียกว่าลักษณะ หรือลักษณะ และลักษณะนี้จะมีอยู่ในจิตเจตสิกรูปเท่านั้นนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ